พุทธวจนะ ฉบับตถาคต เหตุที่ทำให้ได้พระนามว่า อนุตตรปุริสธัมมสารถิ ภิกษุทั้งหลาย คำที่เรากล่าวแล้วว่า ตถาคตนั้น เป็นผู้อันบุคคลกล่าวว่า เป็นสารถีฝึกบุรุษ ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า ในบรรดาอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลาย ดังนี้นั้น คำนั้นเรากล่าวแล้ว เพราะอาศัยอะไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ช้างที่ควรฝึก อันควาญช้างฝึกจนรู้บทแห่งการฝึกแล้ว ก็แล่นไปได้สู่ทิศทางเดียวเท่านั้น คือทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ หรือทิศใต้ ภิกษุทั้งหลาย ม้าที่ควรฝึก อันควาญม้าฝึกจนรู้บทแห่งการฝึกแล้ว ก็แล่นไปได้สู่ทิศทางเดียวเท่านั้น คือทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ หรือทิศใต้ ภิกษุทั้งหลาย โคที่ควรฝึก อันผู้ฝึกโคจนรู้บทแห่งการฝึกแล้ว ก็แล่นไปได้สู่ทิศทางเดียวเท่านั้น คือทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ หรือทิศใต้ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุรุษที่ควรฝึก อันตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ฝึกจนรู้บทแห่งการฝึกแล้ว ก็แล่นไปได้สู่ทิศทั้งแปด เป็นผู้มีรูป ย่อมเห็นรูปทั้งหลาย นี้คือทิศที่หนึ่ง เป็นผู้ไม่มีสัญญาในรูปอันเป็นภายใน ย่อมเห็นซึ่งรูปทั้งหลายอันเป็นภายนอก นี้เป็นทิศที่สอง เป็นผู้น้อมใจด้วยความรู้สึกว่างามเท่านั้น นี้เป็นทิศที่สาม เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งรูปสัญญา เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะไม่ใส่ใจนานตสัญญา โดยประการทั้งปวง เป็นผู้เข้าถึงซึ่งอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า อนันโต อากาโส ดังนี้ แล้วแลอยู่ นี้เป็นทิศที่สี่ เพราะก้าวล่วงได้เสียซึ่งอากาสานัญจายตนะ โดยประการทั้งปวง เป็นผู้เข้าถึงซึ่งวิญญาณัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า อนันตังวิญญาณัง ดังนี้แล้วแลอยู่ นี้เป็นทิศที่ห้า เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งวิญญาณัญจายตนะ โดยประการทั้งปวง เป็นผู้เข้าถึงซึ่งอากิญจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่า นัตถิ กิญจิ ดังนี้แล้วแลอยู่ นี้เป็นทิศที่หก เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากิญจัญญายตนะ โดยประการทั้งปวง เป็นผู้เข้าถึงซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะ แล้วแลอยู่ นี้เป็นทิศที่เจ็ด เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะ โดยประการทั้งปวง เป็นผู้เข้าถึงซึ่งสัญญาเวทยิตนิโรธ แล้วแลอยู่ นี้เป็นทิศที่แปด ภิกษุทั้งหลาย บุรุษที่ควรฝึก อันตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ฝึกจนรู้บทแห่งการฝึกแล้ว ก็แล่นไปได้สู่ทิศทั้งแปดเหล่านี้ ภิกษุทั้งหลาย คำที่เรากล่าวแล้ว ตถาคตนั้น เป็นผู้อันบุคคลกล่าวว่าเป็นสารถี ฝึกบุรุษ ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า ในบรรดาอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลาย ดังนี้นั้น คำนั้นเรากล่าวแล้ว เพราะอาศัยความข้อนี้ ดังนี้แล